สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่พากันไปยามกลับครับประเด็นนี้ เพราะว่าขั้นตอนนี้เหลือลงไม้อัดแล้วครับ ลงไม้อัดคนเขาก็หลายอยู่ เพราะว่าลงนั่งร้านเบิดละ <coughs> หมานบ่น้อ มื้อแรกนะ หมอกลงหนาหนาครับมื้อนี้ บรรยากาศยังดีเลย นอนมื้อเช้านี่ โอ้ย เย็นจ่อยๆ อันบ่วงฮ้างนี่เก็บไปไว้ได้เนาะเฮานี่ ฮะ เอ้า เสียงว่าเขาใส่บ่วงนำก้นเฮาอีกด้วย ป้า ไอ้หมัก ของผมได้หนูสิง เกียบบ่คุมโดนอีกเนาะ หามเอ้ย ทางเป็นแปลน หนูสิง กัดเข้าเขาดอก ถ้าบ่คุมว่าระบุไว้ว่าหนูสิงพร้อมแล้วมึงตาย เออ แสดงว่าเหยื่อปลาหมึกเข้าท่าเว้ย เพิ่นใส่บ่วงนำก้นอีก ครับ ถ่ายอยู่นี่เด้ อ๋อ อันนี้บ่ลั่น อันนี้ก็บ่ลั่น ลั่นอันหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งละ ได้ปะ เอา หมักมันแล้วครับ หนูยังหนูท้องขาววะหนูไง โอ้มาแล้วครับของไอ้หมัก
ติดขาวะ มันจะทางข้ามน่ะ ข้ามไปข้ามมาน่ะ พวกมันดิ้นลงพวก พวกดิ้นลงพวกปลาเขาพวก
โอ้
พวก
หาข้อมูลเรื่อยๆเลยอ้าวมันแล้วครับแต่ยก เอายกแรกแหกมันแล้วมาทีเนี่ย โอ้ติดขา ผสมศักดิ์ศรีเลย มึงนี่เด้อหมักไม่ได้ใส่ติ
ใส่ได้เด้แผ่วยังมันหยามเนาะ
เดี๋ยวผมเบิ่งของผมเหลืออีก3 อัน ได้ใส่พูละ4-5 อันครับ มันแล้ว จานนกคุมไปเด้เนาะจานนกคุมอะ จานนกคุม6 ปองอะ หวานเจี๊ยบเลย ผมใส่อยู่ครับ
เขาบอกของเนี้ยนี่นะ
แม่นครับ กับอันมูพังเด้
เจ้าหวังหันเจ้
ครับ เฮ้ยบาลันวะ มันเป็นตายอยู่นะ ของเจ้าไอ้ยังอ่ะปลาหมึกบ่
ปลาหมึกนั่นแหละ
หอยบ่ หอยบ่กินวะ นี่ยังปลาหมึก นี่ก็ปลาหมึกบาลัน โอ้ คุ้มค่าการลงทุนอยู่ครับ ซื้อปลาหมึก100มาได้หวานเนี่ย6 ปองคุ้ม เหลืออันเดียวครับอันสุดท้าย อ้อนเนาะอยู่เด้อ บอลัน ย่านเป็นหนูตัวเดียวย่านเป็นหนูโทนครับ โพสนี่เห็นมันมีอยู่หูเดียวแค่นี้แหละ เบิ่งหมอกพี่น้อง เบิดแล้วเตียงเจ้าอ่ะ
ยังลูกผมพยาน เสียงมันนั่น กลับไปใส่เบิด
อันนี้ซุ้มพักนะครับเดี๋ยวไปสอบยังไงบ้างเนี่ย พักแต่ปีกายนะปีกายนี่ บุกหนักเนี่ย มันมีเวลาหลายนะปีกายเวทีบ่ได้ยาก แบบนี้ โอ้แต่ปีนี้ยากยากครับ แต่ก็เจียดเวลาหาเวลาจนได้ครับ แนวมักนะ บ่ได้ซื้อลงทุนซื้อกระทะอีกบ่เนี่ย นะครับรอตะมักแล้วยังอีกกลับพร้อมกัน หามานี่อีกตัว แค่ตัวเดียวเดี๋ยวบ่คู่กันได้เนี่ย ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ